ไป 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 เออ มา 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 เอาเบิ้น เบิ้น เบิ้น โอ้ มีแต่ขี้ดินทราย เอาอันนั้นใส่แม่ป้า ไม่แม่ รถติดขี้ดินทราย บืน บืน ไป อีแดงเอ้ย ไป ไป ไปแดงไป บืนไปเลยมานี่ ขนาดเลย ไงกุ๊บ ไปแล้ว ไปแล้ว ติดแต่ขี้ดินทรายหม่องนี่ล่ะ ดินทรายดีดีเด้หม่องแถวนี้ ไง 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 ไงกุบเลย
โอ้ย
แต่งของกลับบ้าน
เอามาโฮมเอา เดียวได้ 2 ตัน 3 ตันก็บ่ได้มี โอ้ย เฮ็ดหลายคนอยู่ปานนี้ก็ยังส่ำนี้
บ่เก่งเว้ย คนบ่เก่งเว้ย
ว้า มันบ่เป็นไปได้ยากอยู่ดอก เฮ็ดผู้เดียวได้ 2 ตัน 3 ตัน
นี่แล้ว ไถไว้แล้ว อันเขาเจ้าก็มาขึ้นเอา ขึ้นเอา
เอาให้อีพ่ออีมดไถไว้แล้ว มื้อรุ่นให้เรามาเฮ็ดผู้เดียวเบิ่งกันนะแต่เช้า
เบิดมื้อ
เอาน้ำมันที่เฮียสิ
เบิดมื้อคือกัน
ไปบ้านนี่
มันบ่แม่นว่าสิมีแต่ฮ้อนเอาฮ้อนเอา มันต้องมาจมขึ้นรถอีก
จอดบีบเขาอีกอยู่ โอ้
ผู้ใดมา
เมียไข่มดแดงตัวนั่นน่ะ เบิ่งเหี่ยวเมียมันเป็นเฮาอีหยังนี่
ผู้ใด คันแดง
ยันมาคือกันตัว รถเขียวบ่
เออ ขี่รถหาเมียไข่มดแดง ป้าด แน่นอนแท้วะ
เดี๋ยวเบิ่งให้มัน ปลาหยามันให้ไปนั่นละ เอาไปนั่นละ
ปลาละ
บืนไปบืนไป ทั้งสีดานให้เป็นจอด อยู่รถเป่าอยู่
อิหยังล่ะ
ใส่ขี้ดินทราย
ดินทรายสิ
บ่ติ
ไปดินทรายนะ ให้แห้งเลยดอก
เสียเปลี่ยนเสีย